เพราะแน่
ดักดักดักโอ้โห
นี่ไงจมดินเปล่า
โอ้โห
ฮะ ไอ้
อืม
เฮ้ยอะไร
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย สับไปเละเฮ้ย
เอาอะไรมาสับแล้วจะฆ่ากันฆ่ากันก่อนโอ้โหปัก
เฮ้ยจ้า
ไอ้ชอบเฮ้ยเกือบไป
เฮ้ย ปั่นหัวหมูเฮ้ยจ๋า
ชับหาง
ดูได้ออกดูได้ออกแน่แล้ว
ฮะ
ไปออกไปออกไปออกสู้สู้
ยืนให้กำลังใจให้กำลังใจ
จะโอ้ยหงายท้อง
สู้
ให้กำลังใจ
ไหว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  ชอบ เฮ้ยโอ้โห อื้อเลย
เราเยอะเราเยอะ
เนี่ย
มองอะไร
พวกเจ้
มองไหม
มองไหม
าลุมกันอย่างเงี้ยไม่ใช่ลูกผู้ชาย
ไม่ใช่อยู่แล้ว
อ้าว
ข้าไม่ได้กับพวกเจ้าแล้ว ตุ๋ย
มันเริ่มลายอีกแล้ว
ถุยแล้ว ถุยแล้วโอ้โห
สกปรกขี้หมูเนี่ย
จริงเลยเผยแพร่เชื้อ
มันจะพับ
เฮ้ย
อย่าหนีนะ
แรกครับ
อย่าหนีนะ
อ๋อ
คิดหนีเหรอ
หายหนีใช่เอาจะ ลอยไปสิลอยลอยล่วงล่วงล่วงใจอ่ะไอ้จะจะ
อ่าเชื้อตามทันเชื้อได้
จะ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  เออ
เป็นยังไง
คือ
เฮ้ย
หายอ๋อ
เอาเฮ้ย
ไอหมูบ้า
เมื่อกี้นี่
คือ ลอยอยู่ดีมันร่วงตุ๊บเลย
บังอาจนัก เมื่อกี้นี่ดู
คือว่า
จิ้มสักดอกไหม
คือ
ขำ
วันนี้อากาศดีเนาะ
เฮ้ย
อากาศดี
ตลกตลก
นะ
ที่ถือน้ำลายใส่ข้าข้าจะถุยใส่เจ้าบ้าง
กวายอย่าเหรอ
เอาเลย
เด็กๆแบกถือไปก่อนกลับไป
ครับ
เอาไปทำกับแกล้มเย็นนี้
สวยข้าวหมูนะ
เดี๋ยวข้าเป็นโรคหมูบ้านะ
ไปเลยไปกิน
ทำน้ำจิ้มเผ
กูจะติดโรคแน่จะ
ไม่สน
า
บอก
ไม่สน
ย่างซะอย่างดี
ไว้ก่อน
เอาเนี่ย
ได้ติดโรคคันแน่ครับเป็นโรคหมูบ้า
ไม่กลัว
ไม่เป็นไรซะ
อย่าครับ
ตัวมาตัวมา
เข้ามา
โอ้โดเบาหน่อยเด้
เข้ามาเลยเข้ามาพี่ใหญ่
โด เจ็บ
จับมาได้แล้วตัวหนึ่ง
มาดูดิ
เอาดูพี่ใหญ่
นะอ๋อ
นี่
ไหน
นี่
โอ้ยอ๋อ
อ่ะ
จับมาได้แล้ว
มาแล้ว
ไอ้นี่
มาแล้ว
พี่ใหญ่
ฮะ
ใช่เปล่า
เห็นไหมใช่ป่ะพี่ใหญ่
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้านี่แหละ
พี่ใหญ่ตัวนี้ใช่ไหม เนื้อเยอะดีด้วย
กะ
กินได้สองมื้อเลย
สองมือเหรอ
แต่ว่าเจ้าหมอนี่มันไม่ค่อยจะสะอาดชอบถุยน้ำลายใส่หน้า
มันไม่อร่อย ไม่อร่อยหรอก
ใช่นิสัยไม่ดี
จะ
โถ่น้องชายจับผิดละ
อ้าว
อ้าว
ไอ้ตัวนี้ไม่มีประโยชน์หรอก
ไม่มี
ใช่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 มาจะถูกต้องแล้วไตอ๋องท่านได้ฉลาดหลักแหลมมากเลยใช่
เฮ้ย
ตั้งนาน
ข้าไม่มีประโยชน์หรอกงั้นก็ปล่อยตือไปเถอะนะขอบคุณมากนะไปเลยล่ะจักแถว
ช้าก่อน พี่ ถึงไม่มีประโยชน์แต่ก็เป็นศิษย์ของพระถัง ชื่อตือป้อยกาย ข้าว่า
โอ้โหนะขอทาง
เอามันไปแช่ในบ่อข้างหลังก่อน
นะ
ร้อยขนร่วงหมดแล้วค่อยไปหมักเกลือ
โอ้โห
พอตากแห้ง
โอ้โห
ก็มาแก้มเหล้าทำหมูแดดเดียว
โอ้
หมูแดดเดียว
โห โอ้แล้วโดนสว่านนะทำไมก็ต้องมาเจอพวกปีศาจกินเนื้อแดดเดียวพวกนี้ด้วยนั่นแน่โดนสวรรค์นะ
เอาตัวหมูแดดเดียวดิไป
โอ้
ครับ
ยสวรรค์
ไปแล้วไป
อย่านะสวรรค์
เลยไป หมูสามตัวหมูตัวเดียว
ช่วยด้วย
<laughs> จะตือโปยไก่ได้พระถังมันก็คงอยู่อีกไม่ไกลน้องชายจะไปตรวจอีกรอบอย่าให้พวกมันหนีรอดไปได้ละ
ได้ ไปอีกรอบ
หงอคงโป้ยก่ายออกไปสำรวจไปตั้งนานแล้วทำไมยังไม่กลับมาอีกล่ะ
อาจารย์ทำไมรู้จักโป้ยไก่อีกเหรอ
เขาเป็นยังไง
ฮะอาจารย์ถ้าเขาลูกนี้มีปีศาจเขาต้องแจ้งกลับมาบอกโวยวายไปแล้วดังนั้นทุกอย่างคงสงบเลยไปเดินเล่นคนเดียวแล้วมั้งเนี่ย
โป้ยก่ายฝีมือธรรมดาถ้าไปเจอปีศาจเข้าเท่ากับทำร้ายเขาสิ
เอ๊ะอ้าวนี่อาจารย์ใจเย็นเอาไว้พวกเรารีบตามไปก็หมดเรื่องแล้วอะนะ
อืมดี
<laughs>
เดี๋ยว
มาถางหญ้าซะหน่อยนะลกเลย
จ้วงให้
อย่าไปถาง
ลกก็เกิน
ถางมันขึ้นอีกกันแหละ
มาทิ่มก็น่าฆ่า โอ้จะยาวซะ หาสั้นๆหน่อยก็ไม่ได้ไง
อืม
หาไม่เจอ ไม่รู้ผมที่กระจายกันไปใกล้ทำไม
เดินจนเตียนเลยยาก
พระถามมาแล้ว
ไหน
ถังไหน
พระถังอยู่ไหน
คนดี
ไหน
จะมีแสง
ไหนแสง
อยู่บนหัว
บนหัวนะ
ส่วนคนเลวจะมีเมฆดำทะมึน
โอ้
หัวเราดำ
พระถังเป็นจินฉานจือกลับมาเกิดสะสมความดีมา10 ชาติ ถึงได้มีแสงส่องเป็นประกาย
มีแสง
เข้า
ใจ
เป็นแสงบนหัว
ถ้ามีแสงก็บนหัว
โอ้โหโอ้โหมา
อาจารย์ดูนั่น
ท้องฟ้ามืดครึ้มฟ้าร้องหึมหึมหน้าเสียวไส้นะอาจารย์ ย่อเทพผีทั้งหลายจงฟังข้าคือฉีเทียนต้าเซิ่งหลีกทางให้ข้าซะ เทพผีทั้งหลายจงฟังข้าคือฉีเทียนต้าเซิ่งหลีกทางให้ข้าซะ
ไปแล้ว
เชื่อเขาไปอ่ะ
เฮ้ยแย่จริง
เดี๋ยวแต่อ๋องท่านจะหนีไปไหน
ข้าหนีเหรอตอนที่ข้าอยู่บนสวรรค์
อะไร
ข้าเคยเห็นความร้ายกาจของซุนหงอคงมาแล้ว นึกไม่ถึง เขายังพยองไม่ได้ไปกว่าเดิมอีกเลย